บุคลิกดีทำอะไรก็สำเร็จ เราเคยสังเกตไหมเอ่ย คนที่บุคลิกดีเนี่ย บุคลิกดีไม่ใช่ว่าต้องหน้าตาสวยอย่างเดียวนะ บางทีหน้าตาธรรมดาแต่เป็นคนที่เป็นไง ดูแบบอารมณ์ดีเบิกบานแล้วก็คล่องแคล่ว คือดูแล้วเนี่ยเพื่อนฝูงให้การยอมรับว่าเป็นคนที่ดูเด่นกว่าคนอื่นเขาเนี่ย คนอย่างนี้ปั๊บจะมีความภูมิใจในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่อารมณ์ดี อารมณ์เบิกบาน แล้วตรงนี้เองเป็นเครื่องหนุนส่งให้เขาเองเนี่ย เรียนหนังสือก็ทำได้ดี จะเล่นกีฬาทำกิจกรรมต่างๆก็สามารถทำได้ดีคนอื่น ในที่ทำงานเหมือนกัน คนที่บุคลิกดีมักจะได้เปรียบ แล้วก็ดูว่ามีผลงานที่ดีคนอื่นเขา ความจริงเนี่ย เรื่องที่ว่าความรู้สึกคนอื่นที่ดีกว่าทำให้รู้สึกว่าเป็นตัวโปรโมทเขานะ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าจริงๆฝีมือเขาก็ดีกว่าคนอื่นเขาด้วย เพราะบุคลิกที่ดีทำให้อารมณ์ดีเบิกบานและทุกอย่างมันเลยดีตามๆกันไป กลายเป็นวงจรบวก บุคลิกเนี่ย ปรับได้แก้ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องไปอาศัยมือหมอนะ ไม่จำเป็นต้องไปเจ็บตัวแล้วก็มีความเสี่ยงอย่างนั้น แต่ว่าหน้าตาอย่างเรานี่แหละ เราสามารถปรับบุคลิกได้ในสี่ด้านนี้ ทำสี่ด้านแล้วบุคลิกดีขึ้นแน่นอน ถ้าทดลองทำวันนี้บุคลิกเริ่มจะดีขึ้นวันนี้ทันที คือหนึ่ง กาย ร่างกายของเรา ทำยังไงเอ่ย เอาสองด้านคือหนึ่ง ให้แข็งแรง ทำไงจะแข็งแรงล่ะ ออกกำลังกาย เริ่มรู้จักออกกำลังกาย ร่างกายที่แข็งแรงจะทำให้เราเองดูดีขึ้น แล้วก็อีกด้านหนึ่งของเรื่องกายนะก็คือว่า เรื่องความสะอาด ดูแลความสะอาดของเราให้ดี ไม่ใช่แข็งแรงแต่ว่าน้ำท่าไม่ค่อยจะยอมอาบนี่นะ หรือว่ามีกลิ่นปากกลิ่นตัวเนี่ย บุคลิกมันก็ไม่ดีใครเข้าใกล้พูดแล้วมันเหม็นมั่ง เข้าใกล้แล้วมีกลิ่นตัวแรงๆมั่งมันก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้นให้ดูแลความสะอาดของตัวเราให้ดี โดยสรุปรวมก็คือว่าเรื่องร่างกายแบ่งเป็นสองด้าน ความแข็งแรงแล้วก็ความสะอาด ด้านที่สองคือเรื่องของอาภรณ์ งามกายแล้วให้งามอาภรณ์ อาภรณ์เครื่องแต่งกายก็คือให้สะอาดเช่นเดียวกัน แล้วก็ถูกกาลเทศะ เท่านี้ก็จะดูดีขึ้นมาอย่างมากมายแล้ว ข้อที่สามคือให้งามมารยาท การเข้าสังคมจะลุกจะนั่ง จะไหว้ปฏิบัติต่อผู้ใหญ่เพื่อนกันคนเสมอกันหรือกับเด็กก็ตามเนี่ยทำตัวได้อย่างเหมาะสม ดูแล้วสบายตา คนมีมารยาทดีเหมาะสมไง จะทำอะไรปั๊บดูมันลื่นสบายไปหมด และตรงเรื่องมารยาทยังคลุมไปถึงว่าเรื่องความมีน้ำใจก็ด้วยนะ อย่าไปคิดแต่เพียงว่าโอ้โห ลุกเหินเดินนั่งอะไรทุกอย่างดูกิริยามารยาทดีมากแต่เป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ย ไม่ได้อย่างเงี้ย มันต้องเป็น มารยาทที่ลงไปถึงระดับลึกก็คือนิสัย แล้วก็การประพฤติปฏิบัติต่อทุกคนด้วยให้ คนเขายอมรับ มารยาทคือสิ่งที่เชื่อมระหว่างตัวเรากับสังคมรอบข้างให้ เขายอมรับแล้วใจเขาเปิดกับตัวเรานั่นเองงั้นเราต้องเป็นคนมีนิสัยดี ไม่เป็นคนที่โหดร้ายไม่เป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวแต่เป็นคนมีน้ำใจอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนั่นคือมารยาทระดับสูงที่จะทำให้คนรอบตัวเรายอมรับเราได้ดี ข้อที่สี่คืองามใจ งามใจเป็นยังไงเอ่ย เน้นสองด้านคือหนึ่งเราเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนมีศีลธรรม รักษาศีลไม่ยุ่งอบายมุข ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยบุญส่งบุญหล่อเลี้ยงแล้วเป็นไงเอ่ยสายบุญส่งปั๊บเนี่ยโอ้สง่าราศีดีโบราณบอกว่าราศีพระจับคนที่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย จะเป็นคนที่ใครเข้าใกล้แล้วสบายใจเข้าใกล้แล้วเย็น ก็กลายเป็นคนที่มีบุคลิกดีโดยปริยายยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเบิกบานมีความสุขเดียวจากจิตใจภายในที่ดีนั่นเอง และในเรื่องจิตใจด้านที่สองคือว่าต้องฝึกตัวเองให้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถด้วย คนเก่งเนี่ย จะมีเสน่ห์ ความรู้ความสามารถมันจะเสริมเสน่ห์ของคนได้ งั้นเราเองต้องฝึกตัวเองให้เป็นคนใฝ่รู้มีนิสัยเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ใช่เรียนเฉพาะในโรงเรียนแต่พยายามหาความรู้ใหม่ๆศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆให้รู้เท่าทันโลก สามารถนำความรู้นั้นมาใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตได้เสมอ นี่ก็คือเป็นเครื่องเสริมบุคลิกความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ความดูดีในสายตาทุกคนด้วย ทำครบสี่ข้อทั้งกายอาภรณ์ มารยาทแล้วก็ใจสี่ด้านเท่านี้เนี่ยเราจะกลายเป็นคนมีบุคลิกดีโดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอแล้วจะเป็นต้นทุนสำคัญในการทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จ เจริญพร